Tenta pro Aurélio, mas vem sem fazer careta. Tenta pro Aurélio, mas vem sem fazer careta. Tenta, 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 tenta.
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพี่นภัสนะคะ
อืม
วันนี้พี่นภัสนะคะจะมาสอนโหลดอวตาร VTuber นะคะ แต่แบบว่าจะเป็น
อ๋อ ลูกค้าคนไหนอะที่แบบ
แบบนี้
ประทับใจมากที่สุดอะ
ว่าพี่เพิ่งไปอันนี้มานะคะ ใช้มาแป๊บๆหนึ่ง ก็อาจจะหลายคนอาจจะรู้ว่า อืม พี่โหลดยังไงเหรอ ก็มันมีแอปเนี้ย แอปเนี้ยนะ เดี๋ยวคอยดูแอปนี้แอปนี้ เดี๋ยวพี่จะสอนโหลดให้ดูสักนิดนิดนิดหน่อยนะ
อืม
เดี๋ยวพี่ต้องลบทิ้งไหมก็ เดี๋ยวจะบอกคำเดียวว่าน่าจะต้องลบทิ้งมั้ง มันเป็นอวตาร VTuber อันหนึ่งนะคะ ก็แบบว่า
อืม
ใครหลายคนที่เคยใช้นะ
สงสาร
นี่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 
อืม คนปกติเราคงไม่รู้ว่าจะแบบหาโอกาสไปเจอคนเหล่านี้ได้แล้วแบบได้คำ
ดูน่ารัก เออหน้าเปิดโปรไฟล์พี่น่าจะไม่สวยใช่ไหม
consult ดีๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ เอาวันนี้พี่ก็ไม่สบายด้วยนะคะ ก็เลยว่าเป็นเพราะว่าพี่ไม่ค่อยลงคลิปนะคะ ขอทานอภัยด้วย เพราะฉะนั้นพี่ก็ต้องขอลบทิ้งสักนิดหนึ่ง
ได้ บีเอ็ม
แล้วไปดูกันว่ามันโหลดตรงไหน หรือว่ามันโหลดในถือได้ก็มีบางคนที่แบบว่าน่าจะรู้กันมาหมดแล้วล่ะ
อืม
แต่ว่าวันไหนพี่ก็จะมาโชว์ให้กันดูว่าไอ้การน่ะมันอยากได้มากเลยนะ เวลาที่มันไม่อยากเปิดหน้านะ
ซื้อรถ
ก็เราจะ
สวยๆ
สอนให้ดูแล้วกันนะ
<laughs>
เอ่อ ก็มันเป็นแอปที่เหมือนว่าไลฟ์สดเหมือน
อืม
VTuber ติดตั้ง วิแอปอะไรเนี่ยพี่ชอบเล่นมากเลยนะ เอ อี สีส้มๆเลย เอาล่ะ เราก็จะลองดูสักพักหนึ่ง
เติมพลังใจอะไรอย่างงี้ เออ
แต่ก็เป็นคนป่วยเนาะก็รู้สึกว่า
แล้วคุณนิ้งเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนี่คือจัดการ เวลาดูแลน้องยากไหมคะมาขับแกร็บด้วย
มันก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเราก็ป่วยก็ยิ่งไม่สบาย ลบอีเมลด้วย เอา Google ดีกว่านะ เพราะเราอีเมลด้วย Google ดีสุด ก็ดีสุดๆเลยนะ
อืม
เพราะว่าถ้าลบ Google อีเมลก็ดีมาก เดี๋ยวเราใส่ชื่อเราไปก่อนเนาะ
ค่ะ
ก็ไม่มีใครสามารถรู้อะไรเราได้หรอก
อืม
เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องปกติของเราแหละ แต่ว่า
อืม คุณนิ้งคิดว่าการมาขับแกร็บอย่างเงี้ยมันให้อะไรกับเราบ้างเลย
อ่ะมันก็จะเข้าได้ละ เราก็อนุญาตไปนั่นแหละ แต่ว่าเราก็ต้องดูด้วยนะ ว่ามันจะอะไรด้วย อันนี้หน้าโปรไฟล์อะไรเหมือนเดิม แต่วันนี้จะมากดเลือกคำว่าแต่งตัวตรงเสื้อผ้านะ เสื้อผ้าตรงนู้น
อืม
อ่า แล้วรอเราโหลดสักครู่หนึ่ง มันจะมีสองแบบให้เราเลือกว่าเราจะเป็นชายหรือว่าอันนี้อะไรอ่ะ
อืม
อ๋อกำลังรีโหลดอวตารของเราอยู่
อืม
มัน อ่า มันจะมีสองตัวก็คือว่าเป็นผู้ชาย อันนี้ความสูง อันนี้ทรงผม
ดีใจมากค่ะที่ได้เจอคุณนิ้งนะคะ
เอ้ย ตาเราเป็นอะไรอะ
ขอให้ปลอดภัยทุกเส้นทางเจอลูกค้า
ตาเราเป็นอะไรอะ
inspire ตลอดไปนะคะ
อยู่ดีตาเราก็แปลก
ไว้เผื่อเจอกันใหม่
ๆ อยู่ดีก็ตาเราแปลกๆนะ มันก็เป็นสภาพนี้แหละก็ อะไรก็อย่างเงี้ย อี ก็ ก็คล้ายๆหลายคนก็ที่ที่ใครจะรู้ก็ ก็ลองเล่นสักครั้งหนึ่งก็ดีนะ ก็เราจะใช้เป็นผู้หญิงนะ อุ๊ย ผมผู้ชายยังอยู่เลย อยากจะใช้เป็นผู้หญิงนะ เพราะเราชอบใช้ผู้หญิงมากกว่า เพราะเราเป็นผู้หญิง ส่วนกันอะ เราจะบอกดีไหมว่าเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิง แต่เราไม่บอกดีกว่า เดี๋ยวมันจะอัดพี่เละพอดี เราก็มันเป็นเรื่องการทรงผมสองสีแบบไหนก็ได้ ส่วนพี่ก็เลือกเป็นสภาพอย่างเงี้ยแหละ มันมีทรงผมหลายทรง ไม่มีทรงผมมิตะด้วย โคตรจะอึ้งแล้วมันจึ้งมาก ดูดิ โอ้ย มี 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 มีหมด มีทุกอย่างก็เลิกหมดเลยนะคะ ก็เลยเป็นหน้า เอ่อ อะไรดีหมด เออ มันมีหลายทรง แล้วก็ใครๆหลายคนก็คิดว่ามันก็อะไรอย่างเงี้ยแหละ แต่ก็เราก็เป็นคนเดียวที่ <sighs> ไม่สบายเยอะด้วย ก็เลยว่าเราจะเลิกแบบทรงแบบนี้ดีกว่าเยอะ คิ้วก็เลิกมาแล้ว อะไรก็เลิกมาแล้ว คิ้วก็อุ๊ยเป็นเลิกเลย เราก็เลิกอะไรมันหมดแล้วนะ เดี๋ยวเราก็เลิกโครงหน้า มีตาดวงตา ดวงตาสวยๆ สวยๆ สวยๆ แล้วก็มีอะไร อืม ขนาดพี่เปิดตาไว้แล้วนะ ตัวละครเรามันเอะเอะเอะ <sighs> ไม่อยากพูดเยอะ มันไม่สบายนะ เดี๋ยวเราก็อะไรก็เดี๋ยวดูกันก่อนนะ ว่าเราจะมารีให้พูดหลายดวงตาอยู่เหมือนกันนะ ก็เลยชอบ ชอบขนาดไหนก็ไม่รู้นะ อุ๊ย ขนตายาวเกิน นั้นเอาประมาณนี้ จมูกก็ หืม ทำไมจมูกมันดูแปลกๆ ปากก็มี นี่ไหนอะ โอ้โห เลิศมากแม่ เซ็บอีหลี งั้นเลือกปากแบบนี้ดีกว่า ก็ง่ายดี เดี๋ยวพี่ไม่หัวไม่พูดเยอะแล้วกันนะ ก็ว่ารู้สึกเป็นไข้ด้วย อ่ะ ก็มีแบบนี้ พี่เลือกเป็นหูเอว ก็ราคาไทยกันหลายคน เกมก็เลือกมาอย่างนี้แล้วกัน นั้นก็ขอจบการเพียง เอ่อ อะไรเนี่ย เท่านี้ก็ไปก่อนเนาะ บ๊ายบาย